เอาล่ะทันจิโร่ลูกรัก ลูกจงมุ่งหน้าสู่ท้องทะเลและออกตามหาจอกศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรให้ครอบครัวที่ยากจนของเรามีอันจะกินซะนะ
เออแม่ครับ ผมจะไปขายถ่านนะครับ
ฮะจริงด้วย ขากลับอย่าลืมซื้อลาบไปสีแลนจะจอยด้วยล่ะ
เออนี่จัง
เนสโกะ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 
เนซึโกะ
เนสโกะ
เนสโกะ
เป็นเชี่ยอะไรพี่ชาย ตอนนี้ผมมีความสุขกับครอบครัวของผมมาก ถ้าไม่นับเรื่องนายกกับเศรษฐกิจของบ้านเมืองแล้วก็นะ ผมคงจะมีความสุขมากๆเลยล่ะ แล้วทำไมสามันน่ากลัวจังวะ
強くなれる理由を知った僕を連れて進め。
ไอ้ไอ้หนุ่มมาร้องเพลงเสียงดังอะไรแถวนี้เนี่ยฮะ เดี๋ยวมาจับกินตับแม่งเลย
โทษครับ